สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็เป็นคู่ชิงอันดับที่สาม เวียดนามจะพบกับทีมชาติไทย และเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศ ออสเตรเลียจะพบกับเมียนมา ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ตสอง โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในคืนนี้ก็เป็นรอบเพลย์ออฟซึ่งก็เป็นนัดที่หนึ่ง เวลาตีสองเลสตาเบลเกรดจะพบปาฟอสเรนเจอร์จะพบคลับบรูซและเฟเรนซ์วารอสจะพบคาราบัก ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่หนึ่ง เวลาตีสองเรอัลมาดริดจะพบกับโอซาซูน่าคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นรอบที่หนึ่ง เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทราเมียนจะพบเบอร์ตันอัลเบียน โปรแกรมฟุตบอลลีกวันอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่สี่ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านอร์แฮมป์ตันจะพบลินคอล์นวีคอมจะพบเอเซเตอร์ ปีเตอร์โบโรจะพบบันสลีย์ลูตันทาวจะพบวีแกนฮัดเดอร์ฟิลด์จะพบดอนคาสเตอร์ แมนฟิลด์จะพบแบล็กพูล เอเอฟซีวิมเบิลดันจะพบคาร์ดิฟพลีมัธจะพบเลตันโอเรียน สต็อกพอร์ตจะพบแบรดฟอร์ด และพอร์ตเวลจะพบสตีฟเนจ และโปรแกรมฟุตบอลลีกทูอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่สี่ เวลาตีหนึ่งครึ่งนิวพอร์ตเคาน์ตี้จะพบซันฟอร์ดซิตี้ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟลีวูดทาวน์จะพบคลูสวินดอนจะพบบาร์เน็ต เชลแนมจะพบบรอมลีย์บริสตอลโรเวอร์จะพบโอแฮม ฮาโลเกนทาวน์จะพบบาโล จิลลิงแฮมจะพบเชสเตอร์ฟิลด์ คอรีทาวน์จะพบมิลตันคินดอน โคเชสเตอร์จะพบเคมบริดจ์และเวลาตีสองวันซอร์จะพบกริมสบี้ทาวน์นะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ